อุ๊ย โมเมนต์นี้ดีต่อใจ ฟินจิกหมอนขาดกันเลยทีเดียวละจ้ากับละครเภตรานฤมิต ตอนก่อนจบ EP 16 ของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา บอกเลยว่ากระแสแรงสุดๆเลยจ้า ปังขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าเรตติ้งก็แตะ 5 เรียบร้อย เกินต้านมากแม่ ต้องบอกว่าสัญญามั่นหมายถูกยกเลิก แต่ความแค้นยังไม่สิ้น รักแรง เกลียดแรง อาฆาตแรง และแม่ออนกลับมายังอดีตอีกครั้ง คุณหลวงขอแม่ออนแต่งงาน แม่บัวก็ยังยิ่งแค้นหนัก เผาเรือที่ยงนำแม่ออนมาด้วยเวทมนต์เภตรานฤมิต ตามคำแนะนำของท่านคำลือ แต่เพียวเวียงแผนมาช่วยหยุดไฟไว้ได้ทัน และแน่นอนสัปดาห์หน้าบทสรุปความแค้นของแม่บัวจะเป็นเช่นไร และชะตากรรมของแม่จันจะรอดจากหม่อมเทพหรือไม่อย่างไร เสาร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้เวลา 20:30 น.มาชมตอนจบพร้อมกันนะเจ้าคะ มาลุ้นความรักของคุณหลวงและแม่ออนกันต่อเจ้าค่ะ แถมล่าสุดต้นสังกัดค่ะอัปเดตเรตติ้งค่ะ 457 HD Drama Society ค่ะ อัปเดตความปังด้วยการเผยรูปภาพ ผลเรตติ้งและข้อความแคปชั่นว่า สีของเรือน สีของใจ โมเมนต์นี้ดีต่อใจ เภตรานฤมิต EP 15 และ 16 4.9 5.4 มงลงเรตติ้ง 15 บวกทั่วประเทศ ถ้าเรตติ้งปกติก็คือ 4.8 และ 5.2 นั่นเองจ้า ยอดชมออนไลน์ Facebook สูงมาก พร้อมทั้งยอดชมทาง YouTube ด้วยค่ะ 112.8K วิวกันเลยทีเดียว ยอดชมของบักกะบูก็พุ่งไปแล้วที่ 11 ล้านวิวค่ะ ร่วมส่งท้ายบทสรุปความแค้น และอิ่มเอมกับอานุภาพแห่งรัก วันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้ 20:30 น.เสนอตอนจบห้ามพลาดนะจ๊ะ ช่อง 7 SD กด 35 จ้า ขอบคุณข้อมูลข่าวและรูปภาพจาก 457 HD Drama Society นะคะ เรียกว่างานนี้ไมค์มุกไม่ทำให้ผิดหวังกันเลยจริงๆละจ้า เรตติ้งปังมากๆค่ะ